เราจะไปเก็บให้มันเรียบเนียนนะฮะเชื่อมติดจนรอบข้อต่อทั้งหมดต่อเข้าหากันแล้วนะครับ
อันนี้เป็นช่องของแป้นหลีดครับ ก็คือจะมาประกบกันอย่างนี้ ให้ออกหน้าออกข้างหรือว่ากลับหลังใส่วิบากเนี่ยก็มีครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดช่างหรือว่าคนทำรถเนาะที่ว่าเชื่อมเป็นอะไรเป็นอยากเอาไปเชื่อมเอง เป็นงานสร้างมือของตัวเอง เรามีขายสำเร็จรูปครับ ก็คือว่าใช้ CNC กัดมาให้เรียบร้อยแล้วไปทำข้องอใส่เองก็ได้แล้วลูกค้าอยากจะไป
เอามาเชื่อม ทำ
หมุนออกข้างออกหน้า ออกหน้าออกข้าง ออกหลังออกซ้ายออกขวาเงี้ย
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าจะหมุนอะไรครับทีนี้
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ก็ มาดูบรรยากาศข้างหลังร้านบ้างนะครับ สวัสดี FC โรงกลึงโตยเจริญยนต์ทุกคนเลยนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีสาระอะไรดีๆนะฮะ มาคุยกับช่างสักหน่อยสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ช่างบีมนะวันนี้ทำอะไรนะวันนี้
พบกันอีกแล้วนะ วันนี้มีลูกค้าสั่งคอลิด4 วาล์วครับ
คอลิสีวาว อันนี้เป็นการขึ้นรูปใหม่นะฮะ
ลูกค้าอาจจะสงสัยว่า ทำไมเราต้องขึ้น คอลิด4 วาล์วทั้งๆที่เขามีขาย CNC แล้ว
ครับ
ครับ ก็ CNC เขาขึ้นจะเป็นงานของหัวฉีดครับ ใส่เรือนเร่งอย่างเงี้ยครับใส่เป็นหัวฉีดก็คือว่า
อ๋อ
มันจะองศามันจะคนละแบบครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดูว่า
อันนี้ต่างจากหัวฉีดยังไงฮะอันนี้
ก็คือจะคล้ายกันกับคอลิดมีโอครับ
อ่า
แต่ช่องจะเป็นช่อง4 วาล์ว
อ๋อนี่ฮะชิ้นส่วนนี้ใช้กี่อันฮะตอนนี้
ก็ชิ้นส่วนทั้งหมด6ชิ้นครับ
6 ชิ้นนะฮะอันนี้คือ เรากลึงตัดมาเพื่อจะมาเชื่อมประกอบ นะฮะ
ใช่ครับเราทำองศามาไว้แล้วก็
ทำองศาไว้แล้วนะครับ
มันจะมี เดี๋ยวต้องรอดูตอนเชื่อมก่อนแล้วผมจะอธิบายว่า ทำไมเราต้องซอยให้มันถี่
นะฮะ ดูนะทุกคน นะเดี๋ยวดูนะช่างกำลังจะเชื่อมให้เราดูนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนให้ช่างเชื่อมนะแล้วก็ จะดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ
ร้อน
แล้วก็จุ่มน้ำลงไป
แล้วก็จุ่มน้ำลงไปครับ แล้วก็ไปตากแดดครับมันจะออกมาเป็นแผ่นเหนียวๆแล้วก็เคี้ยวอร่อยครับ
อันนั้นนางเล็ดฮะ <laughs> ไหนฮะอันนี้ ทำไมต้องทำแบบนี้
นี่ทำไมเราถึงต้องซอยให้มันถี่ใช่ไหมเห็นไหมครับว่ามุมโค้งของเรา จะเสมอกันนะครับ แล้วก็มันจะเสมอกันทุกตัว มุมโค้งทำไมต้องเสมอกัน ลูกค้าท่านใด เอาไปอ่ะมันจะแยงง่ายครับ
ครับ
ก็คือว่าจะไปแยงเก็บหรือว่าจะไม่แยงเก็บก็ได้ก็คือว่าการ flowback ของอากาศอ่ะการไหลลงของอากาศครับ มันโดนผลักลง
ครับ
ไปหาลูกสูบอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าลูกสูบมันดูดมาปุ๊บการ flowback ของมันอ่ะมันจะดันลงมาอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยมุมของที่เราให้ไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบอาจจะไปแยงเพิ่มอะไรเงี้ยก็แยงได้ครับเพราะว่า ขนาดมิเนียมเราทำหนาครับ
จริงครับอันนี้หนาจริงครับทุกคน อันนี้เราก็จะเชื่อมติดทุกอัน
ใช่ครับจะเชื่อมติดทุกอันแต่ว่าต้องวางองศาก่อนครับ ลักษณะอาจจะคล้ายๆการเชื่อมท่อแต่ว่าท่อมอไซค์เวลามันม้วนออกมาจากเนี่ยมันจะม้วนออกไปเงี้ยครับ
ครับ อ๋อเป็นการองศาที่จะให้มันโค้งหลบใช่ไหม
ใช
ค่รับอันนี้เป็นการแบบทำให้องศามันโค้งหลบนะทุกคน
เนี่ยเรามองไปมันก็จะม้วนลงมา
อ่า
ก็พูดไปเงี้ยอาจจะมองไม่เห็นภาพเดี๋ยว เราดูตอนเสร็จเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราให้ช่างนะครับเชื่อมให้เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อให้เป็นทรงแล้วเพื่อให้เราเห็นได้ชัดขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูอีกทีนึงครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เชื่อมให้ต่อกันครบทุกท่อนแล้วนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นโครงครบแล้วนะครับ แล้วก็ ไปเป็นจุดเป็นจุดไปก่อนนี่ที่ผมบอกไปตอนแรกคือว่าการไหลของอากาศมันจะลงไปเลยเห็นไหม ช่องมันจะไม่บังกันครับที่ว่าเราหั่นทีๆอย่างเงี้ยครับ ช่องของคอลีด รอยเชื่อมแต่ละรอยมันจะไม่บังกันแล้วก็ ออกมาก็จะประมาณนี้ คล้ายกันกับคอลิมิโอ
ดู ครับ
แล้วก็ช่องที่มันเป็นสี่เหลี่ยม นี่ อันนี้เป็นช่องของแป้นลีดครับก็คือจะมาประกบกันอย่างนี้ เราจะหมุนแล้วแต่ว่าจะสั่ง ให้ออกหน้าออกข้างหรือว่ากลับหลังใส่วิบากเนี่ยก็มีครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เราก็จะเชื่อมติดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็จะเชื่อมขอบเก็บรอยก่อนแล้วก็ไปปัดเก็บงาน
อ๋อ
ปัดเก็บงานแล้วก็มาประกอบ กับอันนี้
นี่ครับทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะก่อนที่จะขึ้นรูปมาสวยงามที่ทุกคนเห็นติดอยู่กับรถแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนนะครับเบื้องหลังนะครับขั้นตอนเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ทางร้านเรา
เดี๋ยวขอแวะแป๊บนึงนะครับ
ครับ
แผ่นเนี้ยทางร้านเรามีขายนะเป็นงาน CNC
ครับผม
อันนี้ถ้าเกิดช่างหรือว่าคนทำรถเนาะที่ว่าเชื่อมเป็นอะไรเป็นอยากเอาไปเชื่อมเองก็คืออยากเป็นงานสร้างมือของตัวเองสร้างมือแบบนี้ของตัวเองแล้วก็ ขี้เกียจทำอันนี้ก็คือไม่รู้จะไป ทำยังไงมิลลิ่งเราก็ไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ
เรามีขายสำเร็จรูปครับก็คือว่าใช้ CNC กัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือซื้อสามารถซื้อทรงนี้ไปได้เลย
ใช่สามารถซื้อตรงนี้แล้วก็ไปทำ
เอามาเชื่อม
ข้องอใส่เองก็ได้
อ๋อ
เพราะว่า ขนาดของ มิเนียมกับรูเราเห็นไหมมันจะมีบ่าน้อยๆเงี้ย
ครับ
ก็คือว่า ลงได้เลยพอดี
อ๋อก็คือเป็นมาตรฐานเราทำไว้ให้อยู่แล้ว
ครับ แล้วลูกค้าอยากจะไป หมุนออกข้างออกหน้าออกหน้าออกข้าง ออกหลังออกซ้ายออกขวาเงี้ย
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าจะหมุนเอาเลยครับทีนี้
โอเคเลยครับก็ฝากด้วยนะครับก็สามารถ
ครับฝากด้วย
นะใครสนใจก็สามารถติดต่อที่โรงกลึงโตยเจริญยนต์นะหรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์มาก็ได้นะครับหรือจะติดต่อทางเพจนะโตยเจริญยนต์หรือเฟซส่วนตัวโยธินชูใจ
โดยเจริญยนต์ ครับ
นะทักเข้ามาได้เลยนะครับก็มีจำหน่าย
มีจำหน่ายพร้อมจำหน่าย
นะครับนี่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกครั้งในตอนที่งานเสร็จแล้วนะครับ ว่าลักษณะจะสวยงามแค่ไหนนะครับ กับงานทางร้านเรานะครับ ทุกคน นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับคอลีดของเรานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวให้ช่างทำงานนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาดูนะครับ ผลงานที่ออกมาแล้วว่าจะเรียบเนียนสวยแค่ไหนครับผม เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาดูนะครับ ขั้นตอน การเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว นะฮะเราจะไปเก็บให้มันเรียบเนียนนะกว่านี้นะฮะอันนี้คือเชื่อมติดจนรอบทั้งหมดแล้วนะครับ ข้อต่อทั้งหมดต่อเข้าหากันแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเทคนิคการ เก็
เก็บผิวชิ้นงาน
บผิว ชิ้นงานนะครับนี่นะครับประมาณนี้อันนี้ชิ้นงานร้อนมากนะครับ ทุกคนนะฮะประมาณนี้ อันนี้เราสามารถเอาไปได้เลยไหมครับเดี๋ยวทุกคนตามไปดูการเก็บผิวของช่างด้วยเลย
ไปได้เลยครับไป
ไปได้เลยโอเคครับจะตามช่างไปเลยครับ นี่แล้วทุกคนตอนนี้ก็ช่างก็เตรียมที่จะเก็บผิวแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ช่างนะฮะทำการเก็บผิวนะฮะ
ครับ
ของเจ้าตัวคอลิดนะฮะเจ้าตัวผิวงานเวลาเก็บแล้วจะเรียบเนียนแค่ไหนนะครับไปรอรับชมกันเลยครับ
ไป
ครับทุกคนนะฮะอันนี้หลังจากเก็บผิวนะฮะ ขอชมแบบระยะเผาขน นี่ครับทุกคนเก็บผิวมาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนสวยงามประมาณหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้เป็นขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรครับช่าง
ประกอบเข้ากับแผ่นครับ แผ่นที่เราสร้างไว้
อ๋อก็คือต้องเชื่อมติดกัน
ใช่ครับเชื่อมติดกัน
มันจะออกมาเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับทุกคน
นี้ แต่ลูกค้าผมสั่งไว้ก็คือหันออกหน้าขวา
หน้าขวา
เอาหน้าขวาก็จะอยู่ประมาณนี้องศาครับ นี่คือออกหน้าขวา
นี่นะครับ ก็คือเราก็จะเชื่อมปิดนะครับปิดตรงนี้ให้ติดกัน
ครับ
ครับทุกคนถึงไงแล้วครับช่าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอส่งงานครับรอลูกค้ามารับ
อ๋ออันนี้ร้อนอยู่ไหมครับ
ไม่ร้อนแล้วครับ
ไม่ร้อนนะ
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตชมแบบ ใกล้ๆนะครับชมพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับทุกคน แน่นหนานะครับ สวยงามอันนี้ก็ถือว่า พร้อมส่งงานใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับพร้อมส่งงาน แล้วก็ ลูกค้าท่านใดอาจจะกลัวว่ารอยต่อมันเยอะไปอะไรเงี้ยกลัวมันแตกมันโอ้บอกเลยครับว่าไม่มีแตก
ตัวนี้
ไม่มีขาดแน่นอน
ไม่มีขาดรับประกันนะ
ครับ
นี่ก็เป็น อีกงานนะครับของทางร้านเรานะครับใครสนใจนะครับอยากทำนะฮะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่โรงกลึงโตยเจริญยนต์นะครับหรือติดต่อ Facebook ส่วนตัวโยธินชูใจนะครับสามารถ อยากได้ผลงานอยากได้ชิ้นงานแบบไหนนะฮะสั่งมาได้เลยนะครับ
สั่งมาได้เลยครับสั่งลูกพี่ว่า ผมเอาออกหน้าขวาออกข้าง ด้านขวาออกข้างหลังมาใส่วิบากอะไรเงี้ยสั่งได้เลยครับ
ครับเพราะว่าของเราเป็นงานขึ้นรูปเองทั้งหมดนะครับสามารถสั่งสเปคได้เลยนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ
ครับ
การทำคอลิดนะครับขึ้นรูปใหม่นะครับถือว่าสวยงามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็นี่นะครับตามลิงก์ด้านล่างนะครับเรามีลิงก์ของร้านนะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้ามาเลยนะครับ
กดกดกดก่อนกดก่อนเลยกดก่อนเลย
กดก่อนเลย <laughs> โอเคครับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณช่างบีมนะครับวันนี้สำหรับการให้ข้อมูลแล้วก็การขึ้นรูปสวยๆให้เราได้ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ